สวัสดีครับนี่มาชมบรรยากาศครับผมยำกีซ่อนครับพี่น้อง ไฟว่าผมนี่ยำกีซ่อนเลยครับพี่น้อง อีกไฟหนึ่งไปหาปลาครับถึงแหครับพี่น้อง ยำได้แล้วครับหากินข้าวเที่ยงนะครับผมโอ้ได้หลายครับพี่น้องเอ้ยครับ ยำกีซ่อนบัน พ่อดาวเลยครับผมหน้าหน้าพ่อดาวครับผม นั่งก่อยโทรมามายำกีซ่อนไอ้ครับเฮ้ยขายของมาเลยไปยำครับ ขายของแล้วแต่เว้นครับ ตอนเที่ยงครับก็เลยเลยไปยำมากินข้าวเที่ยงพอดีครับผม ทางหนึ่งก็ตึกแหทางหนึ่งก็ยำกีซ่อนครับเบิ่งบรรยากาศการยำกีซ่อนครับพี่น้อง ครับยายอิ๋วกับนั่งก่อยครับ เบ้ยมุนอุ้ยปุยครับพี่น้องเอ้ย อาจจะมีคนบ่รู้เนาะครับเนาะ ไปยำกีซ่อนยำจังไดครับเบิ่งจังไดมีกีซ่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง การที่ยำกีซ่อนครับผมเฮาต้องเข้าไปเบิ่งนะครับเพราะว่ากีซ่อนมันสิมักอยู่หญ้าป้องครับผมน้ำน้ำก็สิบ่บ่บ่มีครับผม มันสิมักอยู่หญ้าป้องหญ้าปกไว้จังซี่ครับผม อืมก่อนเฮาสิยำนี่ครับเฮาต้องไปจอบฟังเสียงเลยครับผมว่ามันฮ้องบ่ถ้ามันฮ้องยี่ คือต้อง ถางหญ้าออกครับขั้นตอนครับต่อไปเฮาก็ถางหญ้าออกถางหญ้าออกก็จังมายำจังซี่ครับพี่น้อง สาดน้ำมายำจังซี่ครับยำให้ กีซ่อนมันออกครับผม มันถึงน้ำถึงหยังปีกมันออกมันหายใจไว้มันถึงน้ำมันก็ออกขึ้นมาครับเขาก็เก็บเอาครับพี่น้อง ได้หลายครับผมได้พอกินข้าวเที่ยงนะครับหลายๆท่านหลายๆคนนะครับ ที่การเบิ่งกีซ่อนยำกีซ่อนครับพี่น้อง ถ้าบ่มี อ่าน้ำสาดใส่มันก็บ่ออกได้ครับพี่น้อง มันก็ขุดอยู่ใต้ดินนะครับต้องมีน้ำสาดใส่แล้วยำครับปีนยำออกก็ขึ้นมาครับพี่น้อง มันตายน้ำเลยครับ นี่วิธีการยำกีซ่อนครับพี่น้อง มันสิได้ตัวไข่ตัวผู้ตัวแม่จังซี่ครับได้ไข่แซ่บครับผม ถ้าเฮาไต่เอามันสิบ่นั่นเด้ครับพี่น้องไต่เอาส่วนมากเพิ่นว่าสิมีแต่ตัวผู้ครับอันนี้มีแต่ตัวแม่ไข่ครับพี่น้องเอ้ยครับผมแซ่บอะดีครับพี่น้อง หัวจีซ่อนครับหาจีซ่อนเมียแอแลครับพี่น้องนี่คือผมทาง ทางหญ้าป้องเด้ครับพี่น้อง เฮาจึงได้ยำเลยครับนี่คือวิธีการ ยำจีซ่อนครับหาจีซ่อนครับพี่น้อง ต่อไปครับผมมาชมบรรยากาศการกินข้าวเที่ยงครับ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านนาเฮาครับผม รับชมครับพี่น้อง
นี่ครับ ต่อซีนครับต่อซีนกีซ่อนครับ หัวกีซ่อนครับกินบรรยากาศครับพี่น้อง
เราทำแต่อีกหมอที่ใหม่มันที่ซอด
โอ้ยแหปลาดุกไงเลยให้ งามงามปลาดุกไหม เดี๋ยวใส่เกียร์ก่อน ใส่เกียร์กัน
อันนั้นละสำนักกับพ่อละละแซ่บเลยพี่วุฒิ
รถหอน
เนี่ยมัน
ใส่รถใส่หมอนเลยรถเอา เอาพ่อจบ
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นแต่แซ่บบ่ครับพี่น้อง หัวบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งครับบรรยากาศนี่คืออยู่ข้างห้วยเลยครับพี่น้อง
เอาใส่อีกว่าน้ำ
บรรยากาศ กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาครับ
นกไปใช้ไปน้ำแม่พ่อ
โอ้หมดยังหลายเลยใคร
ไข่ ไอ้ผมเลยสิไปอันกลัวนั่น
จะบอกพ่อเฒ่าเจ๊ไปกินข้าวไปละไป
บอกว่ากินข้าว เขาลงมา เขาพี่เขาเด้อ
ประยุทธ์มารุ่นหมูนี่
โอ้ยอย่าว่าเขาอย่าบอกรักเข้ากันพ่อเขาอยู่
บ่ได้ว่าอีหยังเลย
ประยุทธ์มารุ่นหมูยังไง
ไปเปรียบเทียบยังด้วยกันเลย
เราเห็นไหมหมอที่ชอดหมอที่ชอด การการการ
เนี่ยตุ้มบ่ได้นั่นแล้ว
แค่ใส่
ตุ้มดาวกับเกียรแล้วทุก
กินเขาก็ตั้งวัดกล้องคนคนเลยเป็นตะจากอายกินเสีย
ชมบรรยากาศครับผมการกินข้าวครับผม แล้วก็แชร์ประสบการณ์กัน เว้าแชร์ประสบการณ์กันครับรับชมครับพี่น้อง ฟังสดๆเลยครับ
ไม่กินก็ปล่อยปลาห้าขวบที่มัน
มาเด้อมาเด้อ
ปวดจังวะ
เกี่ยวแต่เกี่ยวกันเมื่อไหร่
มามามาเลย
แกโน้นทิ้งเลยนี่
โอ้ปลาไข่อย่างนี้
ไม่หนาพักไอ้วุฒิละนั่งลงไอ้วุฒิเจ้านั่ง
แล้ว
พูดไอ้มดมาแม่
มาแม่มาแม่มาแม่มดมาแม่
ปานเคยใหม่นี่
เอามันมาแม่มาแม่
เอาว่าดาวไม่กินบ่
ได้ว่าตายครับพี่พ่อนครับ
ยุ่มผู้ฉีไว้ผู้ตัวนี้
ต้ม
ตุ่มอ่ะ คือวะ
บ่ได้หลายหลายเราโลโล
แซ่บเลย
เรื่องของต้องการเล่นบ่อันนึงสมนึงเข้มบ่
ผู้นั้นกับที่หมาผู้นั้นกับที่หมาไปมาที่หมากันเบิด
ต่อไปเนี่ยที่
หน่อยได้อยู่
กินแม่มดอกผักกระเดา
อันห้องไอ้มดพี่มดพี่มดกินข้าวกันที่ว่าอีกละ
กินเป็นบ่คือมันก็คือดอกเนื้อบางหนาเนี่ย
เกี่ยวเฮ็ดอะไรที่เป็นกินกับผู้เดียวแต่
มีถ้วยเดียวแบบ
เอ้ยเจ้าบอกอยู่
โอ้แก้วแก้วผม
เจ้าบอกกันมาเดี๋ยว
สนใจเขาหรอ
ว่าแล้วดิแก้วบอก
เขากินตำหุ้งเพชรมาได้
หลายอยู่
ไปเห็นอาจารย์เดียว
ที่ผมก็ยังหลายอยู่
เอาเอาเอาผักกระเดา
เรื่องคนนั้นเนี่ย
ผักกระเดาผมบันไดดอก
มาปั่นกัน
พ่อกินอยู่
โอ้ต้มปลาอะ
เขามากินเขามาเขาเอาใส่ปากเขาจับมาจับบางทีเขากินกัน แต่เนี่ยเขาส่งไปถามว่าเขากิน
ที่แรกว่าสิว่ากันตำม่วงกินกับเขา
ปลาเว้ย
ไอ้วุฒิส่งข่าวเจ้านะ
เออมาของเลย
มาแม่มดมาแม่
ข่าวเจ้าของกินให้วัดก่อน ไปพูดไปพูดของเจ้าของเหนียว สามหนึ่งสามเที่ยวแล้ว
เออมากินกันงานจะจุงเข้าก็ได้
มาเลย
ไอ้กองข่าวอยู่อยู่ได้
มามากินของกินน้ำแล้วก็มานั่นน่ะเฮา
ตั้งแต่มื้อน่ะไอ้เอาไปกองข่าวนะ
อายุอายุหันละไม่แถวดอก
เห็นมานี่ย่ำได้กินเขาแล้วเห็นได้ย่นใหม่ไว้ไว้ลงน้ำ
เกี่ยวเขาโหลดใช่ไหมเกี่ยวเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไว้เขาว่าสุดยามันได้ท่านมาได้ว่าย่อมน้ำมือ
นี่นี่ปลาดุก อันนี้เขาแล้ว
เอาจนฮอดวินาทีสุดท้ายของเนี่ย
เอาเจ้าไปเอาปูไป
อยู่เรา
ยำเดี๋ยว
น้ำลูกอยู่กัน
ไม่นั่นยกขัง
เออมาไปน้ำเผาว่าผมจะมาขายของเนาะ
มาแม่พ่อใหญ่มน
เขาใช่ปะ
หนูเอิญยังว่ามาแม่อย่าให้อย่าให้ยายอิ๋วเอิญเด้อ
เอาเดี๋ยวไปไปสั่ง
เฮ้ยมันจางกับไปลากตัวเลยแซ่บ
โอ้ยเห็นหลาย
เอาละ
ของน้อง
เลี้ยงบอลเลยเลี้ยงบอลเปลี่ยนอยู่
ปลาปลาบูดิปลาบูดิ
เอาขายมาของเพื่อนแล้ว
ปลาบูนี่ต้องให้ยายอิ๋วเพียงผู้เดียว
บ่อนดูบ่อนดู
ต้องอยู่วันนี้นึง
ปลาปลาคอเด้อจ้าดิปลาคอ
เดี๋ยวก็มาปะบูใหญ่
ปลาคว้าปลาคว้าบ่เขาหน่อยบ่นี่ <laughs> จำหัวแบบนั้นมันต้องกำเตรียมมือดิปลาคว้าเนี่ยเนี่ยไม่ได้กำมันเดียวแบบ
เอาพ่อลูก
มีคนมันมาจุดตายจุดตายแล้ว
ข้าเผาไป
ล่างโซ่กันไหม
มามามา
พ่อข้าเผา
เออกินไปก่อน
แซ่บอีว่ะแซ่บแซ่บ
ก่อนสั้นเนี่ยลงมาหรือเปล่า
หลายบัวซ้อนนะหลายบัว
กินเขาอยู่เซ็นมันได้ตัวใหญ่ปานใดอันเอาไปกินอยู่ในบ้านก็บ่แซ่บเท่าอยู่นี่ชอบจังซี่เด้เขาเว้าโลด
ก็ในบ้านมันจะมากินทำ
แม่น
มันมัน
ใหญ่ค่ะแค่
เดี๋ยว
ที่เฮ็ดกินรู้แท้
เอา
มันก็เราจะได้ลาบปลาด้วยเนาะ
ที่มากินอีหลีเด้
ได้ไม่กินก้อยปลากินนึงมา
โอ้ยเอาจนผักกระเดาซื้อผักแลกซื้อผักของเอาบ้าน
ดีบ่
คือเนี่ยก็บอกบ้าน
เคยได้เนาะ
โอ้ยเขาก็ว่า
จำจำ
เคยกินกินเที่ยงมันเลยเหลือของอยู่
เอามากันเอาเอาเนี่ยมันมาใส่นี่นะสวยต่างหากคอนนะ
เอาว่าก็ว่ามีปีนี้ได้นี่ขี้ได้แม่นบ่นั่งปีนี้ปีนี้ได้นี่ขี้ได้
เอามาตอนบ่
แต่ขนาดเขาเฮ็ดอยู่พุ่นเขายังได้
บ่มีปลามีแต่ปลาบูกับปลาขาวบ่มีเลยนะถ้าเขาโจรเกิดปกติมาได้แล้วอ่ะมันบ่ได้อันนั้นบ่นั่น
เขาไล่กิน
โว้ยหมู่บ้านนี่เนาะม้วนเนาะขึ้นหัวจังดีเนาะปลาขาวเนาะ
มีวายกันครับคันมีบักเตี้ยนี่ปลาขาวหลายหล่นไปติ
นี่จะอะไร
มีตัวนึง
มาเลยแหละ
แต่มันได้ใส่เสียแล้ว
เอาไอ้หนุ่ยคือถอดใส่เสียงท่านว่าป่าบ่มีบ่วะ
มันมีอยู่แต่ว่ามันมีปลา
คุณบอกพูดว่าตำแขนเขาแหละตำแขนดีกว่าตำแขนเตียวมันหน่อย
มันตัวนั้นบุนี่ผมมันงูตัวนั้นบุนี่
ขวดอันนี้ทีละแบบคาราบาว
แต่คนบอกพวกกับว่าตำแขนแขนน้อยมาแต่มันตัวน้อย
ตอนอ่ำเขาเลยบ่ป่าบู
ปลาดุกไหมเนี่ยเอามาต้มอยู่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดต้มกันมันแรงหรือบ่
เหลือสามสี่ตัว
จังหัวมันจังหัวมันเอาไหมเอาไหม
เอาละ
พ่อใหญ่มนมาแม่มาแม่
ใส่เอาจนหัวแบะเนาะทุบเบี้ยทุบหญิงเนาะ
เฮ้ยหายายอิ๋วเอิญได้มาจ้ะ
กินเขากินน้ำแล้วกูยาเพิ่นได้กินเขากินน้ำแล้วเพิ่นก็สิให้เขา
เดี๋ยวเอาไปต้องปลาดุกอย่างเดียวแล้วคน
จะเพื่อฝั่งอย่างเดียวกินไปละเขา
เนี่ยกูเห็นแล้วกูไม่ได้นั่นเด้อบาด
จะเพื่อฝั่งอย่างเดียว
กูจะเอาปลาคว้างหมุนดอกไปปนกูเบิ่งแล้วจะไปปนปนปันกันบ่เคย บ่มันจำนั่นแหละเขาเบิ่งแล้ว
ว่าว่ามีอยู่ปลาดุก
บ่บ่เขาสิเล่นจนมันค่ำพุ่นละจนเขาอยากบ่อยากเมียบาด
อยู่หันมึกเนี่ยน้ำหน่อยซ้ำนี่เนาะที่กูตามบ่ถึงเนาะ
อยากเมียบ้านเมียอยู่ใส่นะ
เมียสิใส่
บอลกับบ่ได้เตะวัดจิ
ได้
เขาคือว่าสิไปตั้ง
ตั้งสนามตะกร้อเตะ
เอาใช่บ่
เออเสาก็ตัดไว้แล้วแม่
เจ้าเขาไปก่อนเจ้าไปเฮ็ดผา
ว่าเฮ็ดบ่ได้น้ำกลหญ้าเนี่ยมันเจียน
เตะเลยเขาให้เขาให้
ไปเอาแล้วไหมบ้านไอ้วันมาเจาะ
นึกหน่อยเขานั่นแล้ว
บ้านบ้านบ้าน
สองขุมหนึ่ง
ที่เขาออกไปหน้าไปเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่เบิ่งนั่นนั่นหลายสิ่งหลายอย่างอยู่
มันจะเตะกันก่อนบ่
เขาให้เตะ
บ่บ่บ่เจ้าของบ่มาเฮ็ดบ่ได้ตะกลางบ่ได้
เห็นไงอยู่ดอก
เขากลับบ้าน
เขาบอกก็แหม
ไปต่อไฟจากเฮียนพญาดาวไปแล้วกัน เฮ็ดแล้วก็ตีแม่หันรถเฮามื้อแลงสี่ทุ่ม
เอ๋เนาะ
คือใจอยู่
เตะแม่ฮอดสี่ทุ่ม
โอ้ยเราอยู่นั่นเราอยู่นั่นก็ได้ขายดีแล้วอยู่นั่น
เอาเงินพาไปเต็นชั่วโมง
เราก็มี
เช้า
โมง
ฮะ
มื้อไหน
อืม
มื้ออื่น
สามโมง
สี่โมงสอง
สี่โมงเช้ามาทำมา
เที่ยงคืน
บรรยากาศแบบนี้สิบ่เกิดขึ้นได้เลยนะครับผมหากแบบบ่มีคำว่าวิถีชีวิตอีสานผมว่าคำว่าวิถีชีวิตเนี่ยมันกว้างซะจนแบบเฮาบ่กล้าสิบอกว่าความหมายอีหลีมันคืออิหยังแต่ว่าสุดท้ายแล้วต่อให้มันบ่ได้มีความหมายแบบตายตัวนะครับสำหรับคำว่าวิถีชีวิตแต่ผมว่าความสวยงามมันน่ะตายตัวแบบเป๊ะๆเลยครับเพราะว่าบ่ว่าสิกลับมาเฮ็ดแบบนี้อีกจักสิบเทื่ออีกยี่สิบเทื่อสุดท้ายแล้วมันก็มีความสุขคือเก่าบ่ว่าเฮาสิห่างหายกับมันไปอีกโดนปานใดบ่ว่าเฮาสิผ่านเรื่องเล่านี้มาอีกแล้วยี่สิบปีสามสิบปีแต่
แมงวันเห็นเป็นอะไรนะ
มื้อนี้สีแดงชนะแล้วแต่สีแดงก็
โอ้ยพี่เฮียงกันแล้วกันเยอะแยะ
สงสัย
เดี๋ยวเรา
หัวพาหัวใจ
ตลาดตัวไอ้คนต้อง
พิงกองฟางโดดน้ำดับร้อนเมื่อยข้างทางกินไก่อบฟางกับ
เนี่ยหาไม่ได้ว่าปลา
กับข้าวฝีมือแม่ลาบเป็ดแซ่บแท้กูเหล้าขาวหมกพวกต้มปลาก็ใหญ่ยาว
ตัวดีแล้วพอดี
อีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นแซ่
ต้นจุค่านี่ล่ะ
เดินนาง
คือคักแล้ว
เด้อ
เส้นเพิงเนาะ
นี่เด้อ
ตำแหน่งเนี่ยมัน
แห้งไว้บัด
ถึงมอไซค์คันแดงอาสีสีแดงของคุณ
มามาตัวตัว
เคยขับเลาะเล่นชมทุ่งนาหาปูหาปลาอยู่บ้านเรา ผู้บ่าวขาเลาะหนุ่มเสาะเราจากบ้านนาเรามาแสนไกลฝากความคิดถึงส่งไปกับเพลงแบบไทยบ้านเรา เดินนางเดิน เด้อ เด้อ
ก็เห่าเลย
ชีวิตก็เป็นเหมือนบทละครมีทุกข์สุขร้อนและเย็น จนรวยเลวดีมีเห็นแต่ทุกคนต้องเล่นเรื่องเดียวกัน แต่ใจฉันยังศรัทธาคำมั่นสัญญายังคงมั่น ไม่ลืมเลือนตัวตนสักวันจะโอบกอดความฝัน กลับบ้านนาเรา โอ้
ดำดำดำ ใส่หมวกมุนน้ำไม่เปลี่ยน
กินนั่นหลายก็แซ่บก็วะ
ใช่ครับ
กินให้มันเบิดพนาอยู่นี่นะ
นี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มหาเริ่มแล้ว ว้าวลำนานแล้ว
แต่ว่าจะได้
คนไทยคิดคือไอ้หนาเว้ย
คิดถึงมอไซค์คันแดงอาสีสีแดงของคุณตาเคยขับเลาะเล่นชมทุ่งนาหา
มันมีเราได้ไปใส่
ปลาอยู่บ้านเรา
ว่า
ผู้บ่าวขาเลาะ
บ่ได้
ซอก
แล้วเปิดแล้ว
จากบ้านนาเรามาแสนไกลฝากความคิดถึงส่งไปกับเพลงแบบไทยบ้านเรา เดินนางเ
กันเลย
เขาจะได้ล่าง
เด้อ
ทั้งล่างก่อนตอน
นี่เน
เราแม่เพื่อนหมด
ชีวิตก็เป็นเหมือนบทละครมีทุกข์สุขร้อน จนรวยเลวดีมีเห็นแต่ทุกคนต้องเล่นเรื่องเดียวกัน แต่ใจฉันยังศรัทธาคำมั่นสัญญายังคงมัน ไม่ลืมเลือนตัวตนสักวันจะโอบกอดความฝัน กลับบ้านนาเรา กลับบ้านนาเรา
ก็สั่งซื้อของขึ้นแหละ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ